สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับอดีตที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเรียกร้องนะครับให้มีการสอบสวน เงินจำนวน 47,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการใช้จ่าย ช่วยเหลือยูเครน ซึ่งเป็นเงินภาษีจาก ประชาชนคนอเมริกัน ว่าเงินเหล่านี้ ถูกนำไปใช้อะไร ในขณะเดียวกัน ฝั่งของยูเครนนั้น มีความเคลื่อนไหว ที่ได้ตัดสินจำคุก ทหารรัสเซียนายหนึ่งตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งถูกกล่าวหาว่า สังหารเชลยสงคราม ชาวยูเครน เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากทั่วทุกมุมโลก เรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศ เรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญ รวมถึง ในเรื่องของ ความรู้ สาระ ทางด้านเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ นวัตกรรม โดยเฉพาะเนี่ยครับ การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะครับผมนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกัน คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากไมเคิลฟลินน์อดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว โดยเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดถึงความรับผิดชอบในการใช้จ่ายเงินทุนของผู้เสียภาษีชาวสหรัฐที่ถูกส่งมอบไปยังยูเครน ไมเคิลฟลินน์บอกว่าจากมุมมองทางยุทธวิธีสหรัฐอเมริกาได้ทุ่มงบประมาณของผู้เสียภาษีชาวสหรัฐหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ยูเครนอย่างต่อเนื่องและพูดตามตรงผมไม่เห็นการทำบัญชีสำหรับเรื่องนี้เลยผมอยากจะเห็นว่าเงินเหล่านั้นถูกนำไปใช้อะไรและมันหายไปไหน เขาได้เปิดเผยระหว่างการประชุมว่า เรามีการดำเนินคดีทางกฎหมายเป็นคดีแพ่งสำหรับเงินของผู้เสียภาษีเกือบ 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นเงินของสหรัฐที่เรากำลังพยายามค้นหาว่าเวลานี้มันถูกนำไปใช้อะไรและมันหายไปไหน การเปิดเผยดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการประชุมภายใต้หัวข้อบทบาทของสื่ออิสระในกิจการระหว่างประเทศ ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันยุทธศาสตร์นานาชาติโก ที่ไมเคิลฟลินน์เป็นประธานเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ในระหว่างงานดังกล่าวไมเคิลฟลินน์ได้เปิดเผยว่าทีมงานผู้แจ้งเบาะแสของเขากำลังสอบสวนคดีต่างๆอยู่ประมาณ 8 คดี ซึ่งหนึ่งในนั้นเกี่ยวข้องกับเงินจำนวน 47,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เขาเชื่อว่าไม่เคยเดินทางไปถึงยูเครนแม้แต่สตางค์แดงเดียว แต่ว่าเงินเหล่านี้หายไปไหนถึงเวลานี้ไมเคิลฟลินน์บอกว่ายังไม่มีใครทราบ ดังนั้นเขาเรียกร้องนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องมีการสอบสวนว่างบประมาณเหล่านี้ที่บอกว่าใช้จ่ายไปให้กับยูเครนท้ายที่สุดแล้วมันตกไปอยู่ในมือของใครกันแน่ ในขณะเดียวกันครับมีความเคลื่อนไหวของรัฐบาลยูเครน บอกว่า กองกำลังของรัฐบาลรัสเซียนั้นสังหารเชลยสงครามที่ยอมจำนนในสนามรบซึ่งถือเป็นการประหารชีวิตที่ผิดกฎหมายและเป็นอาชญากรรมสงคราม ในขณะที่สำนักข่าวกรองของยูเครน หรือว่า SBU ได้มีการออกแถลงการณ์นะครับบอกว่า พวกเขา ได้มีการดำเนินการส่งเรื่องให้กับศาลยูเครนนั้นตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเป็นครั้งแรกต่อทหารรัสเซียนายหนึ่งซึ่งถูกกล่าวหาว่าสังหารเชลยสงครามชาวยูเครน สำนักข่าวกรองยูเครน หรือว่า SBU ยังระบุบอกว่านี่เป็นการพิพากษาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของยูเครนที่ผู้กระทำความผิดได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยเฉพาะจากการประหารชีวิตทหารในกองทัพยูเครน ด้านอัยการยูเครนก็กล่าวนะครับว่าทางด้านดมิตรี คูราชอฟทหารรัสเซียวัย 27 ปีประหารชีวิตทหารกองทัพยูเครนที่ยอมจำนนหลังกระสุนหมดโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในภูมิภาคซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนเมื่อเดือนมกราคมปี 2567 ซึ่งคูราซอฟถูกจับกุมในวันนั้นและถูกนำตัวขึ้นศาล ทั้งนี้ยูเครนพยายามที่จะเอาผิดผู้นำทางการเมืองและทางทหารของรัสเซียรวมถึงทหารชั้นผู้น้อยในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนับตั้งแต่รัสเซียนั้นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ปี 2565 แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเวลานี้ทางด้านฝั่งของยูเครนเองนั้นก็จำเป็นที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์สงครามที่เรียกว่าระอุมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเนี่ยครับในส่วนของ โปรคอฟนะครับซึ่งมีการรายงานข่าวว่าเวลานี้ทหารรัสเซียนั้นได้รุกคืบอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิรบของโปรคอฟ ตามการรายงานข่าวนั้นคุณผู้ชมครับ สมรภูมิโปรคอฟกำลังเดือดกองทัพรัสเซียนั้นรุกยูเครนอย่างหนักจ่อยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์และหากว่ารัสเซียทำสำเร็จพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนจะเป็นของรัสเซียทั้งหมด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะครับว่ากองทัพของ รัสเซียนั้นกำลังรุกคืบไปทางเหนือในเมืองโปรคอฟของยูเครนเพื่อเข้ายึดครองเมืองอย่างเต็มรูปแบบแต่กองทัพยูเครนยังบอกว่าพวกเขายังต่อสู้สุดกำลังเพื่อหยุดยั้งรัสเซียไม่ให้ยึดพื้นที่ ตอนนี้ยูเครนรู้ดีว่ากองทัพกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโปรคอฟซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ที่สำคัญของกองทัพยูเครนและเป็นเมืองที่รัสเซียพยายามบุกยึดมานานกว่า1ปี รัสเซียมองว่าเมืองนี้เป็นทางผ่านที่จะทำให้กองทัพเข้าไปยึดพื้นที่ที่เหลืออีก 10% ของภูมิภาคอุตสาหกรรมดอนบาสซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนหรือคิดเป็นพื้นที่ราว 5,000 ตารางกิโลเมตร ตอนนี้ยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าโปรคอฟจะล่มสลายและตกเป็นของรัสเซียหรือไม่มีรายงานว่ารัสเซียนั้นส่งกองทัพเข้ายึดพื้นที่โปรคอฟได้หลายจุดแล้ว กองทัพรัสเซียบอกว่าพวกเขากำลังปิดล้อมกองทัพยูเครนในโปรคอฟและบอกให้ยูเครนยอมถอยไม่อย่างนั้นก็จะไม่รอดแต่กองทัพยูเครนปฏิเสธการถูกล้อมและบอกว่ากำลังพยายามหยุดยั้งและต่อต้านการรุกคืบของรัสเซียอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าแผนที่ข่าวกรองแบบ Open Source ที่ชี้ให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียนั้นอาจกำลังยึดครองพื้นที่ขนาดใหญ่ในโปรคอฟ ในขณะที่ กองทัพยูเครนนั้นมีทหารจำนวนน้อยและ มีทหารกว่า 1,000 นายก็ถูกปิดล้อมอยู่ในพื้นที่ หากยูเครนนั้นสูญเสียโปรคอฟก็จะทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นบรรลุเป้าหมายในการยึดภูมิภาคดอนบาสซึ่งเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทางตะวันออกที่สำคัญของยูเครน ดอนบาสอยู่ใกล้กับภูมิภาคโดเนตและลูฮานซึ่งหากสูญเสียดอนบาสไปภูมิภาคใกล้เคียงก็อาจจะถูกรัสเซียนั้นตีแตกได้นอกจากนี้โปรคอฟแตกพ่ายยูเครนก็อาจจะสูญเสียเมืองใกล้เคียงอย่าง เมโนรัสและกองทัพรัสเซียก็อาจจะสามารถยึดเมืองอื่นๆที่เป็นป้อมปราการได้อีกเช่น คอสเตียนตินิฟกา คูคริฟกาครามาทอสและสโลเวียนอย่างไรก็ตามยูเครนยังมีแนวป้องกันสามารถที่จะถอนกำลังไปตั้งหลักและก็กำหนดแนวป้องกันใหม่ได้ ไมเคิลคอฟแมนนักวิเคราะห์จากมูลนิธิคาร์เนกี้เพื่อสันติภาพระหว่างประเทศบอกว่ากองทัพรัสเซียนั้น เวลานี้กำลังรุกคืบ ได้มากนะครับแต่ยังไม่สามารถทะลวงพื้นที่ในเชิงปฏิบัติได้ สำหรับยูเครนแล้วแม้ว่าตอนนี้โปรคอฟจะร้างไร้ผู้คนแต่ต้องสู้ยิบตาเพราะนี่คือเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญด้านโลจิสติกส์โปรคอฟนั้นเคยมีผู้อาศัยกว่า 60,000 คนแต่ตอนนี้ทั้งหมดนั้นอพยพออกไปแล้ว แม้ว่ายังไม่สามารถตอบได้ว่าหากโปรคอฟถูกยึดแล้วสงครามยูเครนรัสเซียจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เพราะใช่ว่าเมืองนี้ถูกยึดแล้วรัสเซียจะยึดพื้นที่ใกล้เคียงอื่นๆต่อได้แต่ที่ผ่านมานั้นปูตินเรียกร้องให้ยูเครนมอบพื้นที่โดเนตให้รัสเซียเป็นเงื่อนไขยุติสงครามและแน่นอนว่ายูเครนนั้นไม่ยอมเสียดินแดน ถึงแม้โปรคอฟจะล่มสลายก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ที่เหลือในโดเนตจะถูกยึดไปด้วย ในขณะที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยืนกรานมาโดยตลอดว่ากองทัพรัสเซียจะต้องสู้รบต่อไปอีกหลายปีหากต้องการยึดครองดอนบาสทั้งหมดด้านสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามเชื่อว่ารัสเซียไม่มีทางเจาะทะลุแนวป้อมปราการสำคัญของยูเครนได้อย่างรวดเร็วและอาจจะต้องใช้เวลาอีกนับปีอย่างไรก็ตามหากยูเครนสูญเสียโปรคอฟไปจริงๆก็จะส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารยูเครนในช่วงฤดูหนาวเพราะถูกรัสเซียโจมตีแหล่งพลังงานนอกจากนี้ยูเครนยังต้องสูญเสียกำลังคนทรัพยากรและอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากที่ใช้ปกป้องเมืองเหล่านี้หากว่าโปรคอฟกำลังแตกพ่ายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะออกมาช่วยเหลือยูเครนหรือว่าผลักดันการยุติสงครามอย่างไรก็คงจะต้องดูในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate หรือว่าเข้ามาแล้วท่านสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับของช่อง THaUpdate ได้เพียงแค่เดือนละ 100 บาท 300 บาท หรือว่า 600 บาท แล้วแต่ท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับ หรือว่าสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นให้การสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ